ชมทุกท่านสู่ช่อง Fixth นะครับ วันนี้ผมก็จะมา พามาดูข้อดีข้อเสียจากการที่ใช้งานระยะเวลา หนึ่งเดือนนะครับ ที่จริงมันไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ แต่ก็ตีไปว่าหนึ่งเดือนนะครับ โอเคครับ ข้อดีข้อแรกนะครับ คันนี้มันเป็นรถที่แบบว่า ขับโคตรง่ายเลยครับ เออเอาจริงๆนะครับ ด้วยที่ว่ามันขับง่ายและขับสนุก คือแบบว่า เออไอ เอ็ม ที มัน Monster of Torque ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าเหี้ยอะไร แต่เขาว่ามันจะแบบว่ารอบต้นมันจะขี่มันรอบมันมาเร็วมาก มันแบบว่าขี่สนุกครับ เออ ผมชอบเลยเวลาออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนี่มันแบบว่ามันมันมาไง เออโคตรเท่อะ แล้วก็ส่วน ข้อดีข้อที่สองนะครับ มัน ประหยัดน้ำมันครับส่วนตัวผมขับ ไม่เกินหนึ่งร้อยครับ ประมาณแปดสิบเก้าสิบแบบนี้ครับขับชิวๆครับ แต่ถ้าชิวกว่านั้นก็ หกเจ็ดสิบแบบนี้ครับ น้ำมันเติมหนึ่งร้อยนี่ครับผมขี่ได้ทั้งอาทิตย์นะครับแบบว่าขี่ทุกวันนะครับ บางทีก็อาทิตย์กว่าๆนะครับกว่าจะเติม เออ ผมว่า อัตราเฉลี่ยของผมนะครับที่ขี่มันประมาณ อ๋อผมตีไปสักเกือบสี่สิบโลลิตรนะครับของผมที่ผมขี่เองนะครับ คือแบบโคตรประหยัดเลยครับนานๆเติมทีเออ ลืมไปเลยครับว่าเคยเติมปั๊มไหนมา ส่วนข้อดีข้อที่สามนะครับ นั่งสบายครับคันนี้ คือผมบอกก่อนด้วยความที่เป็นว่า Naked นะครับ Naked มันก็ขึ้นชื่อเรื่อง การนั่งสบายอยู่แล้วครับ เออมันแปลว่ามันนั่งได้หลายรูปแบบครับ คือคุณจะเอาตัวคุณมาตั้งนี้ก็ได้แล้วก็ขี่แบบว่าหมอบๆนิดๆให้ได้ feel แบบ อาร์ สิบห้า แบบนี้ หรือว่าคุณจะเอาตัวคุณมาชิดตรงนี้ก็ได้ ฮันว่าทรง Naked นั่งสบายมากขึ้นเออมันได้หลายแบบครับ อืม มันเป็นเบาะตอนเดียวด้วยไง คือถ้าเป็นรถ Naked ค่ายอื่นมันจะเบาะเบาะสองตอนครับ มันของซูครับ มันจะตรงนี้ครับโคตรสูงครับผมผมลองไปนั่งมาครับ สูงจริงครับมันเท่าตัว อาร์ เลยนะครับ แล้วก็ ข้อดีข้อที่สี่นะครับ คือ ไฟหน้าแม่งโคตรสว่างเลยครับโอ้โห เออสว่างจริงครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ครับ กลางวันมันก็สว่างอยู่นะครับ ยิ่งกลางคืนนี่โอ้โห คุณเคยได้ยินไหมครับฉายาของเจ้ารถนี้ King of Darkness ราชาความมืด คือแม่งโคตรสว่างนะครับกลางคืน รถคันที่สวนทางไปมาต้องมีแสบตาบ้างนะครับ คือแม่งโคตรสว่างมากเลยไฟ นี่ครับ มันมีไฟนี่ไฟอีกอันหนึ่งนะครับ โอ้โห อย่างโหดเลยครับ ปิดก่อนปิดก่อน แล้วก็ผมชอบอีกอย่างของรถคันนี้นะครับ ก็คือ มันมี slipper clutch วาล์วแปรผัน วี วี เอ นะครับ วาล์วแปรผันยังไง มันก็ช่วยแบบว่า รอบต้นรอบกลางและรอบปลายนะครับ คือรถคันนี้มันยิ่งขี่รอบต้นสนุกอยู่แล้ว ยิ่งได้วาล์วแปรผันมาช่วยนะครับ มันก็เพิ่มอัตราในการเร่งอีกนะครับ เออมันขี่สนุกครับ แบบว่ารอบมันสั่งได้เลยครับ ขนาดมันเป็นร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับ และไอ้ slipper clutch ผมโคตรชอบเลยเวลาถอนเกียร์เร็วๆนะครับ มันแปลว่า สมมติคุณอยู่เกียร์หกใช่ไหมครับ คุณจะถอน สมมติว่าคุณจะจอดคุณถอนเกียร์แบบเร็วๆ ถ้าเป็นรถคันอื่นมันจะอาจจะเอ่อท้ายสะบัดแบบนี้นะครับล้อล็อกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าคันนี้แบบว่า แบบว่าหกห้าสี่สามสองหนึ่งแบบว่าตุบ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 เลยครับ อื้อหือโคตรมันเลยครับ ยิ่งถ้าเราตบให้ถึงเกียร์หนึ่งก่อนที่เราจะเบรกมันมันจะมีเสียงวีดนะครับ เสียงแบบว่าคล้ายๆ เอช ทู ครับ เออโคตรชอบเลยครับผม slipper clutch มันก็ช่วยในการ change เกียร์นะครับ change เกียร์ทำให้เข้าเกียร์แบบว่า smooth มากขึ้น โอ้ด้านล่างมีการเปิดเพลงครับ โอ้เกินผมถ่ายคลิปแล้วก็เปิดเพลงอะไรครับเนี่ย กล้องอาจจะสั่นนะครับ ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มาดูข้อเสียดีกว่าครับข้อเสีย ข้อเสียของคันนี้ ผมว่ามันมีไม่กี่อย่างครับก็คือหนึ่งครับเบาะครับเบาะนี่มันสูง มันสูงประมาณแปดร้อยสิบมิลลิเมตร มันสูงที่สุดนะครับ ในรถ Naked Sport รุ่นเดียวกันนะครับ มันสูงเท่า อาร์ สิบห้า นะครับแต่มันแต่ว่าถ้าเอา อาร์ สิบห้า มาเปรียบเทียบกับ เอ็ม ที แน่นอนครับ M เอ่อ Naked มันจะสูงกว่าอยู่แล้วครับ ถึงเบาะมันจะเท่ากันนะครับ ของของซูที่ผมไปดูมา มันประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบกว่าแปดสิบห้านี่แหละครับ ส่วนของ ซี บี แปดร้อยครับ สูงกว่านิดนิดเดียวครับนิดเดียว จากที่ผมลองได้คอมครับ จาก ซี บี แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ สูงกว่ากันไม่หน่อยนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ คนตัวแบบว่าสูงไม่ค่อยมากประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าก็ขี่ได้นะครับผมว่า ตัวผมนี่สูงร้อย สูงร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ก็ขามันขามันไม่เต็มพื้นครับ แต่ว่ามันก็พอได้ครับ มันเกือบเต็มนะครับ แต่ถ้าสูงร้อยหกสิบกว่าก็ต้องมีไข่ยิงบ้างนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าใจคุณรักในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ขนาดคนสูงร้อยหกสิบกว่ายังขี่ตัวพันมาแล้วผมเห็นก็มีนะครับ ขี่ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะครับของ MT สิบห้า ก็คือ แม่งโคตรร้อนขาเลยครับด้านข้างนี้ครับ ตรงนี้ คือผมก็เข้าใจนะครับว่าทรง naked มันจะแบบว่าเปลือยตรงนี้นะครับ คือพวกพวกสปอร์ตแบบ อาร์ สิบห้า ซี บี อาร์ เจ็ด เอ็กซ์ มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เป็นเป็นเฟรมปิดนะ เป็นเฟรมปิดตรงนี้ครอบเอาไว้ เวลาเราขี่รถเรื่องนี้มันจะไม่ร้อนไง แต่ถ้าเป็นของพวกทรง naked นี่ครับ มันจะร้อนเลยครับ โคตรร้อนเลยเวลาขี่นานๆนะครับ มันจะร้อนๆนี่ขาเราจะยุงนี่ไง เออ แล้วตรงนี้มันแบบว่ามันร้อนออกมา โอ้โห ถ้าใส่กางเกงขาสั้นนี่ นี่ขนาดผมใส่กางเกงขายาวผมยังรู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ถ้าชอบก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ธรรมดาของทรง naked อยู่แล้วนะครับ easy เอาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันดีกว่านะครับ ผมแต่งอะไรไปบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับของผม อันนี้สั่งมาสองร้อยกว่าบาทใน Shopee นะครับ สองสั่งสั่งเป็นคู่นะครับ อันนี้ก็เอามาใส่เองนะครับ ไม่รู้ใส่ยังไงครับ ผมก็ใส่มั่วๆมานะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ ก็คือท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้น ไม่แน่ใจว่าตรงรุ่นไหมนะครับ แต่เห็นเขาบอกตอนที่ผมซื้อตอนแรกเขาว่าตรงรุ่นนะครับ มันราคาสองสามร้อยนี่แหละครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เลยคือที่มันแปลกกันรู้ไหม ผมสั่งท้ายสั้นพร้อม ไฟเลี้ยวแต่งก็คือไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ หลอดเล็กๆ สองข้าง และทีนี้พอเขาส่งมา ผมเปิด เอ้า ทำไมไม่มีวะ มันมีท้ายสั้นนะครับ แต่มันไม่มีหลอดไฟดี แต่รู้ไหมเขาให้อะไรวะ เขาให้ เออ เขาเรียกไงวะ ไอ้นี่ครับ มันเป็นแบบว่า มันปิดตรงนี้ เวลาเราจะใส่เกียร์ครับ ป้องกันรองเท้าเราเลอะอะไรแบบนี้ โอ้โห ผม ผมว่าผมกดสั่งเลยนะ นี่ครับทุกคนบางครั้งเราก็ไม่ได้ของครับ ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมก็สวยนะครับ เดี๋ยวก็อย่าไปเรื่องมากอะไรมันนะครับ ขอไปด้วยนะครับ รถไม่ได้ล้างทีนะครับ ก็แค่รถผมแค่เช็ดเราแค่เช็ดไม่ได้ล้างนะครับ เออ สีก็ประมาณนี้หน่อย ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นป้ายขาวนะครับ ศูนย์บอกให้ใช้ป้ายป้ายป้ายแดงนี้สองเดือนก่อน นี่เพิ่งหนึ่งเดือนอยู่อีก เลยคือแม่งทรมานเลยมากครับ ช่วงนี้มันช่วงฝนไง นี่ครับ มันไม่มีกันดีดครับทุกคน โอ้โห เวลาขี่รถนี่ครับ ตอนนั้นผมขี่ไปโรงเรียน โอ้ว่าจะขี่ X สามแบบนี้อะไรหน่อยครับ โอ้โห น้ำนี่ครับดีดขึ้นเลยครับ ตรงนี้ครับ ไปหมดเลยครับ ผมนั่งตรงนี้ไงกระเป๋าผม โอ้โห ตอนนั้นกระเป๋าผมเปียกเลยครับ แล้วก็ผมไปดูที่หมวก มันขึ้นถึงที่หมวกด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นด้านล่างๆท้ายๆหมวกครับ โอ้โหผม what the what the fuck เลยครับ จะแกการจะขี่โชว์สาวแล้วครับ โอ้โห เปียก หรือว่ากูต้องขายหน้าดีกว่าดีวะเนี่ย ก็สำหรับของแต่งนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่นะครับ ผมก็ว่าจะไปเปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนท่อใส่กันล้มอะไรพวกนี้ครับ ท่อเดิม ท่อเดิมมันก็ดีนะครับ แต่ผมจะใส่ท่อแต่งซะหน่อย เอาแบบว่าลั่นๆเลยนะครับ เฮ้ย ใส่ท่อเดิมสาวไม่มองอะครับ โอ้โห ผมนี่เจ็บใจแล้วครับ เอาไว้ลั่นๆบอกหูแตกเลยแบบนี้ครับ อีแบบว่าโดนช้อนแกงแบบสาวๆเดินมาเตะหน้ามันโนมึงขี่ท่อดังทำเหี้ยอะไรสัตว์ โอ้โหแบบนี้ครับ อยากได้แบบนี้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวัยรุ่น ช่วงนี้อาจไม่ได้ลงคลิปก็กดติดตามมาด้วยนะครับเพราะช่วงนี้มันงานมันเยอะนะครับที่โรงเรียน โอเค ไปเราวัยรุ่น